สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ลูกชวนคุยภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเติม ed อันสุดท้ายนะคะ
โอเค วันนี้นะคะ แม่ลูกชวนคุยภาษาอังกฤษนะคะ Let's speak English เรามาถึงกฎข้อสุดท้ายในการออกเสียง ed ใน past tense verb นะคะ กฎข้อนี้นะคะก็คือเราจะออกเสียง ed เป็นเสียง d ถ้า past tense verb นั้นนะคะ ลงท้ายด้วยเสียงสั่นหรือเสียงก้องในภาษาอังกฤษเรียกว่า voice consonant ทำไมถึงออกเป็น d เพราะ d ก็เป็นเสียงสั่นเหมือนกันไหนนุดีลองออกเสียงสั่นให้ฟังก่อน d
เจแล้วก็อีกแล้วก็อีกอันหนึงนะคะหนูจะออกให้ทั้งหมด
d สั่นไหมคะสั่นไหมเอ่ย สั่นไหมคะ d
สั่นค่ะวันนี้หนูจะออกให้สามเสียงก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน
โอเค
เสียงที่หนึ่งเจเสียงที่สองเยเสียงที่สามมนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่ม
อ่ะเรามาดูกันก่อนว่าเสียงสั่นในภาษาอังกฤษมีเสียงอะไรบ้างแล้ว ถ้าเป็น past tense verb ที่เติม ed เราจะออกเสียงนั้นเป็น d ยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงแรกนะคะ เสียงสั่นเสียงแรกในภาษาอังกฤษนะคะ b อนุดีออกเสียง
B
b อย่างเช่นในคำว่า describe describe ถ้าเติม ed อ่านว่ายังไงคะนุดี
Described described
อ่าต่อไปเสียงที่สองในภาษาอังกฤษที่เป็นสั่นนะคือคือตัว G ตัว G มีสองเสียงมีเสียงอะไรบ้างคะนุดี
G
เสียง
แล้วก็ J
อ่าเกกับเจอ่าเรามาดูเสียงแรกเสียงเจนะคะ
J
ไอ พี เอ จะเป็นแบบนี้นะ สัญลักษณ์ ไอ พี เอ นะคะ อย่างเช่นในคำว่า manage manage ถ้าเติม ed อ่านว่าไงคะ
Managed managed
โอเค ต่อไปเสียง G อีกตัวหนึ่งคือเสียง G นะ อย่างเช่นใน verb ที่อ่านว่า hug hug เติม ed จะอ่านว่าไงคะ
ห้า ทุกคนไม่ต้องสงสัยทำไมมีตัว G สองตัว เพราะว่าข้างหน้าของตัว G เป็น A E I O U เขาจะให้เติมตัว G หรือว่าตัวเบือบวกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าใจไหมคะ
อ่าเหมือนที่นุดีบอกนะคะ
หรือให้หมอมีอธิบาย
ถ้าเป็นอ่าสระเสียงสั้น a แอ เอ อิ ออะนะคะ ให้เบิ้ลตัวท้ายอีกตัวแล้วให้เติม ed นะ คำนี้นุดีอ่านใหม่นะคะ hugged hugged
ห้า ห้า
โอเค ต่อไปนะคะ voice consonant อีกตัวนึงคือตัว L นะคะ เสียงของเขาคือคือ L L L อย่างเช่นคำว่า
L
call call เติม ed อ่านว่าไงคะ
Called called เดืออ่อนๆ
ต่อไป voice consonant ตัวต่อไปคือเสียง m m ถ้าเป็นคำศัพท์อ่านว่า name name เติม ed อ่านว่าไงคะ
Name name
อ่าเอาอีกทีหนึ่งค่ะ
Named,
อ่า named ต่อไปนะ
named.
voice consonant ตัวต่อไปคือตัว n เสียงของเขาคือ n n อย่างเช่นคำว่า plan plan เติม ed อ่านว่าไงคะ
Land อันนี้ก็คล้ายๆกับไอ้คำว่า hug นะคะ แต่ว่าข้างหน้าข้างหน้าของตัวเองเป็น
เป็นเสียงแอะนะคะเป็นเสียงแอะ โอเคอ่ะคำต่อไปนะคะ
อืม หรือว่า A I
คำต่อไปคือตัว ng นะ ไอ พี เอ เขาจะเป็นคล้ายๆตัว n แล้วมีหางแบบนี้ เสียงของ ng ในภาษาอังกฤษคือ อืม อืม นะ อย่างเช่นคำว่า bang bang พอเติม
อืม
ed อ่านว่าไงคะ
bang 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 bang.
อ่ะ banged นะ ต่อไปนะ voice consonant ตัวต่อไปนะคะ คือตัว r เสียงของเขาคือ r หรือ er r หรือ er นะ
เอ
เสียงจะสั่นอย่างเช่นคำว่า offer offer เติม ed อ่านว่าไงคะ
Offered, offered.
อ่า ต่อไปนะ สัญลักษณ์ ไอ พี เอ แบบนี้คือ th แบบสั่น อย่างเช่นใน verb ที่แปลว่าการหายใจนะ อ่านว่า breathe breathe ถ้าเติม d เข้าไปนะ อ่านว่าไงคะ
Breathed,
breathe
breathed.
อ่า breathed นะคำสุดท้ายนะคะ เสียง voice นะคะ คือตัว
Live,
v ตัว v เสียงของเขาคือ
v,
อย่างเช่นในคำว่า live live เติม
v.
ed เข้าไปอ่านว่าไงคะ
Lived, lived.
โอเค เก่งมากนะคะสำหรับวันนี้เราก็จบในการออกเสียง อ่า past tense verb ที่ลงท้ายด้วย voice consonant นะคะ ถ้าเติม ed หรือ d ข้างหลังนะคะ เข้าไปก็จะอ่านเป็น d d นั่นเองนะคะ วันนี้เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้อัดสองคลิปเลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ